สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมี เส้นใหญ่ค่ะ อันนี้นะคะเส้นใหญ่ แล้วก็ ไก่นะคะที่หมักข้ามคืนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ เราก็จะหมักด้วยซอสหอยนางรมนะคะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว นะคะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดหน่อยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะสำหรับโรย กระเทียม และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือผักกาดหอมค่ะ เอาไว้ลองนะคะ วัตถุดิบพร้อมแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
เริ่มผัดไก่กันก่อนค่ะ ผัดจนไก่สุกนะคะ
ไก่ที่ผัดสุกแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานพักเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปทำการผัดเส้นกันต่อค่ะ
ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วย เส้นใหญ่นะคะ เส้นนะคะจะต้องออกแบบว่าเกรียมๆหอมๆกลิ่นกระทะนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผัดให้เส้นนะคะ เหมือนคล้ายๆทอดอะค่ะ ทำให้เส้นเนี่ยมันออกเป็นแบบสีเหลืองๆกรอบๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ ตอกไข่นะคะ
เมื่อผัดเส้นได้ที่แล้วนะคะ ก็ทำการใส่ไก่อะค่ะ ที่เราผัดไว้ค่ะ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แต่จริงๆเนี่ย มันก็จะมีอีกหนึ่งอย่างเนาะของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็คือปลาหมึกกรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แต่ไก่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมซื้อมาใส่กันนะคะ เมื่อผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ทำการโรยพริกไทยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ทำเองง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากวัตถุดิบไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ